สวัสดีปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามทุกท่าน กับผมนายคมกิจกนกประดิษฐ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดมหาสารคาม พร้อมคณะผู้พิพากษา คณะผู้พิพากษาสมทบ และบุคลากร ประจำศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดมหาสารคาม เนื่องในวาระปีใหม่นี้ กับผมขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดในทางที่ชอบ ขอให้จงสำเร็จทุกประการ ขอบคุณครับ
มือกันไว้ อวยชัย อวยพร สุขสโมสรเริงรมย์
ความพลั้งพลาดล่วงเกิน